เอาละฮะนี่จูบูเอ้ยแจมเจ้าจูบู ละจูบูเอ้ยแก้มผู้บ่าวฟังลำกะเป็นสีจูบูบาดดีผัวดอกดูสิขอรายงานตัว หามาสู้ถามมาผัว ถามครอบครัวเงินซ่านอยู่สถานเมืองใดสิขอกราบขอไข่ขอลาไม่เมินมองว่าสาวลำดวนน้องอาศัยอยู่แหลมทองผมถึงแควนประเทศไทยยังอยู่ดอกเด้ออายยังสดใส ปานเวน อยู่ในแควนสารคามอยู่ดีธรรมดากับพุทธาบ่ได้เอวตลอดเที่ยวบ่ละเบือลำดวนน้องก็เคยมองดอกผัวของก็เคยมีบ่าวฟังลำยินดีว่าจังใดอยากได้บ่อยากได้เมียหมอลำพอฟังลำยินดีว่าจังใดว่าจังใดอยากได้บ่อยากได้ไผ่หมอลำสิไปน้ำลำดวนนางก็บ่ว่า แล้วไปบ่พี่แล้วไปบ่พี่ไปพักผ่อนอารมณ์ไปเปิดชมทีวีไฟแสงสีสลับแสงยามมือแรงแดดอ่อนๆแล้วไปบ่พอไปพักผ่อนแดนสบาลามีกับแยมลาคดีไปเบิ่งตีคุณพี่ไปเที่ยวเมืองสารคามไปเที่ยวบ้าน โคกลามสีเหลือง บ้าน ไปบักลาไปเอาเงิน โอ้สิเอาเอิญบักหำเมาเงินในพนาไปแม่บักลาไปหาคาเทิมซอยกัน โอ้ยขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะ เสียขาวมันมีหลายคนเด้เอี่ย พระเอกหมอลำติโอ้ บักกันนะมันจบแล้วล่ะเหลือแต่เทิงเวทีนี่ล่ะอยู่ปีสาม โอ้ ละน้อ นวลเอ๋ย เอาละฮะนี่ฟังไปอีกก่อนนะประวัติบานาเกลือเพื่อละให้คนไทยจำหุ่นลานเล่นหล่อนล้ำไปต่อละฟังได้คนไทยควรเจอเกลือสินเท่าบ่ละเบือทั้งว่าปีวานี่ลำสีส่งไปป่าทุ่มลัดอยู่ไตเลยใส่สุวรรณภูมิล้วนละแต่ซุ้มหน้าเกลือเพื่อไผจำได้เกตอำเภอลาสิสไลพ้นลงมุนนำส่งทงลำเสี่ยวเขตนี้อีสานสั่งหางมีคนละสมัยก่อนนี่อาศัยทงลำเสี่ยวแม่น้ำเดี่ยวไหลลงสู่มุนมีแล้วหลายอำเภอมาต้มเอาเกลือเพื่อแผ่ปั่นกันกินบ่แผ่พุ่มพื้นภาคทะเลหลายจังหวัดอยู่ได้แจกใจขยายไป สับในดินของไทยอยู่อีสานนั่นแล้วแถวเราก็มีล้นแถวบนนครลาดให้ว่าภาคนี้ใส่แก่แลแต่นานคนโบราณแต่กี่บ่ทำมากพอประมาณทำเพื่อกินเพื่อทานและของเกลือก่อนเลยบ่มีความมอนขอกันก็ได้อยู่ผู้ปีเกลือบ่ได้ซื้อขอให้ปอนใส่มือบ่คือคนสมมือสมัยไม่ใจทวกเลยล่ะบ่มีความสุขดังคนสมัยพุ่นพอจะคุณฟังแล้วหันเห็นลืมบ่ปะวัดหน้าเกลือต่อบัดที่หันเข้าเรื่องเมืองบ้านแห่งเฮาอันนี้เว้าเรื่องน้ำหนองบ่บ่ละเบือหรือละละแนวปูป่าสามาใดไหลรถกุ้งเอาสิวแซวแนวสาปาเข้าหน้าคอกังเข่งล้วนมากมีน้องบ่นี่ป่ามากพี่เลิกน้องบ่นี่ป่ามากพี่เลิกแต่บ่มีป่าเบิกกะตั้งตรงคงนั้นเพราะมันเป็นระวังน้ำใส่งามไม่ไผ่แต่ก่อนมีไม่กะยุงยังอ่างน้ำอ่างน้ำละเศร้าเล่นอยู่เย็นโดยนานแล้วนานนาเป็นที่ส้นเตาแค่แปะบังบังใส่สัตว์ลายอยู่ในดงดอกอาเนกนั้นมันเตาเขาเกี่ยวซุ่มละยุงยังจอบเจ้ามีกระดำกะเบ้าสาลิกะแขกเตากะท่าท่าไก่ขันกดปูดปวงละเปล่าเปล่ายามแรง กดปูดปงละเปล่าเปล่ายามแรงพอตะเว้นแดงแดงกะตาให้แต่ลงเต้นมีเมียวเมละคนแข็งแห่งเสินเพิ่นว่าน้องบ่อนี่ละควายตู้เกียกตมเพิ่นละว่าควายนอนลมสายบือลนลงวังยังมีควายปฏิหารอเทียวสนมะนาวความยาวได้สามว่ายอสองสูงสิบเอ็ดศอกพอเป็นควายตู้ผู้ใจเป็นละนิท่านกาไว้บักตู้ใหญ่เสียงคำควายละมันทำเป็นอ่องอ่องเงาลงไตไปถึงใส่หัวแห่ละแห่หน้าควายแม่นูนกลางน้ำแม่นแทละโซละพินแผ่นดินอันนี้ยังบ่สิ้นเพื่อเดินว่านุ่นควายเป็นละทำน้อยไปดูโพได้บ่ท่านหัวนุ่นควายตู้ละสองนุ่นเคียงกูอยู่ตะวันดอกบาละนุ่นเจ้าปูเมืองนั่นแม่นเบื้องละเก่าก่อนนนหนาบาดจาลำเสียวเดียวก่อนเกียก่อนตอนน้ำเสียวไหลเลี้ยวละลงมุนคุณปูบ้านที่อยู่ฟังน้ำฟังน้ำอุดมด้วยพืชพันธุ์แต่ก่อนนั่นละสองฟังเลียงลาย แต่ก่อนนั่นละสองฟังเลียงลายบ้านคนใหญ่เป็นแถวอยู่เย็นบ่มีหอนค้อนเนี่ยของอาศัยมองลงลองบ้านน้องโดนหัวกองบ่ละเบือบ้านคอบ้านคอบ่เคยงอเลี้ยงป่าบ้านซ้ำเม็ดแม่ป้าน้องสิมพองหัวน้องอาลาเสของลำเสียวเดียวลงทางไตบ้านโคกลีหัวหน้าได้ประบาดไปเก่าๆเลยไปเป็นบ้านเป่าละเลยเขาเล่ากาจังไปหาคำพี่กิเลกบ่มยานางทางน้องตู่น้องเว้งแกงเขาเยาวนามตามน้ำเสียวไหลเลี้ยวเลยกายบัวมาดเปิดมือมาดอยู่มองหันน้ำคุยตู้ ว่าคู่ใจ ลำเสียวใหญ่จังได้เข้าเขตลาสีสไลสีสะเจตก็เป็นไทยสวยปนขาเมนด้วยจังแม่นรวยข้าวพุ่นปลามุนมาแผ่ไหลโตคงแท่แท่ภูมิบืนบากทะเลมีความยาวอยู่เด้สี่ร้อยกว่ากิโลเมตรสี่ร้อยห้าสิบห้ากิโลเศษแต่ปลายจนถึงต้นบาดนี้วนมาเบาบ่อละเบือหรือพังอยู่ในบางสารคามเขตนั้นจังหวัดขึ้นจื้อจำบัดนี้ซ้ำเลี้ยงน้ำหนองบ่อกล้วยโทนหูละว่าควายมาส้นกลดินลงไว้ในละสมัยข้าวผู้จะพ้นละพอก่อละเป็นนายกนั้นเจ้าละของแค้นแผ่นดินอันนี้ยังบ่สิเดินว่านุ่นควายเป็นลาทำน้อยไปดูโพได้บ่ท่านหูนนเคยตู้ละสองนนเชียงขู่อยู่ตะวันดอกบานนนเจ้าพ่อใหญ่จุม อ่ะอันนี้แม่นบ้านสาวลำดวนเนาะแม่เนาะ อยู่บ้านโคกลามตำบลบอลาเบืออำเภอบอลาเบือจังหวัดมหาสารคาม ลูกอีพ่อใหญ่จุ่มค่ำลูกเสียเมียหาย เออสมัยตะกี้ น้องบอบอลาเบือนี่ลูกเสียเมียหายไปหันเชียงบินเหาะพานบ่ได้เนาะคุณแม่เนาะมองหันเป็นมองศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกสาวหล่าอีพ่อใหญ่จุ่มค่ำเมืองกล้วยบักตูใหญ่บักตูใหญ่เสียงค่ำกล้วยมันทำเป็นหนองห้องยาวลงไตไปถึงใส่หัวแหนขั้นแงนหาแต่ควายแม่ พอลุงเอ้ยโน่นกลางน้ำแม่นแท่ส้นปินว่าแผ่นดิน อันนี้ยังบ่สิ้นเพิ่นเดินว่าโน่นควายเป็นทำน้วยไปดูผู้ใดบ่ทันหัวจังว่าโน่นควายตู้ขันสองโน่นเคียงคู่อยู่ตะวันดอกบานโน่นเจ้าพ่อใหญ่จุม คิดหอดคิดถึงสาวลำดวนหรือว่าคิดหอดคิดถึงหมอลองหมอลำเอออยากได้ลำก่อนลำสิงเนาะคุณแม่เนาะเออโทรไปหาลูกหาเต่าหรือว่าไปหาหลวงพ่อของเฮาก็ได้เนาะคุณแม่เนาะมือนี่มาฝากเนี่ยฝากตัวบ่เคยมาจักเถี่ยเออถือว่ามาครั้งแรกแหกหมานถือว่ามาไกลสุดของสารคามได้ยินแต่ว่าสกลนครสกลนครออกบ้านตะตีสามอีแม่เอ้ย มาเศร้ามีแห้งอยู่อันตำ